แห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีปีนี้กับผมลืมบอกไปจริงๆปีนี้พิเศษกว่าทุกปีครับเพราะว่าปกติเนี่ยจะจะมีการแสดงช่วงพ่างคืนแค่คืนเดียวแต่ปีนี้เขามีถึง2คืนนะครับซึ่งคาดว่างานในปีนี้จะทําให้เศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเ,ยเติบโตขึ้นมากๆเลยครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกับรายงานนี้ครับ ในช่วงวันที่20ถึง21เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช2567ที่กำลังจะมาถึงนี้จังหวัดอุบลราชธานีจะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คืองานประเพณีแห่เทียนพันษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีพุทธศักราช2567ซึ่งได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่123แล้วโดยปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่17ถึง23กรกฎาคม2567รวม7วัน ภายใต้ชื่องานเฉลิมพระเก 72, ียรติ7 2พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสีแสงณบ,บริเวณทุ่งสีเมืองและถนนสายหลักรอบๆทุ่งสีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนับได้ว่าเป็นกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์เฟสติวัลเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างรายได้และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่นานาชาติ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นและภาคเอกชนจัดขึ้นนับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจํานวนมากปีนี้เป็นปีเชี่งองสองหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในหลอกของเรานะครับแล้วก็เป็นปีร้อยยี่สิบสามแห่เทียนอุบลราชธานีนะครับปีนี้อุบลราชธานีจะคึกคักยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะเราจัดสองวันสองคืน กว่า52ขบวนแห่52ต้นเทียนที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิง่งมุมมองของภาคเศรษฐกิจเรามองว่า2วันสองคืนปีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นมีเวลาที่อยู่อุบลมากขึ้นโรงแรมที่ภาคร้านอาหารนะครับเพราะโรงแรมมีก,กว่าหมื่นห้องเรามีการเตรียมความพร้อม,มซึ่งเศรษฐกิจปีนี้นะฮะในทิศการเตรียมสาก็น่าจะประมาณ1000ล้านบาทนะครับเพราะทุกปีที่ผ่านมาเราก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทางสปปลาว,าวเวียดนาม ัมพูชาปีนี้ทางจังหวัดพระธานีได้เชิญหลายหลายประเทศมาร่วมนะครับกว่าสิประเทศมาทุกๆปีนะฮะนอกจากนี้นะครับเราก็มีงานแสงสินแห่งศรัทธาจิตตาฮาาซึ่งเป็นปีแรกนะที่จัดเราก็จัดยิ่งใหญ่มากมีการแสดงทั้ง7จุดนะครับสิแห่งนอกจากนี้ก็ยังมีอำเภอใกล้เคียงนะครับไม่จะเป็นพิบูลสิรินทร์ของขุนเจียมวัดชลาราบเขมราชที่เราสามารถไปท่องเที่ยวเชื่อมต่อทางธรรมชาติได้ รวมทีเป็นที่จังหวัดในกลุ่มจังหวัดศรีสะเกดท,ทจ่โสอรอมอเจริญถนนสีเลนจะมุ่งมาสู่จังหวัดทนีในเวลาชั่วโมงเดียวท่านสามารถไปเที่ยวชมแล้วก็สามารถเดินทางกลับได้ โดยในช่วงก่อนถึงวันจัดงานแห่เทียนพรรษาพื้นที่ต่างๆในจังหวัดอุบลร,ราชธานีก็ได้มีการจัดงานอีเวนต์กิจกรรมต่างๆมากมายรวมทั้งคุ้มวัดต่างๆก็ได้จัดพื้นที่เป็นชุมชนคนทําเทียนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ให้ได้เข้ามาท่องเที่ยวพร้อมทั้งได้มีส่วนร่วมและเป็นส่วนหนึ่งในงานพุทธศิลป์ที่ยิ่งใหญ่อันทรงคุณค่าถาวายเป็นพุทธบูชา แต่ละคุ้มวัดนะคะในกิจกรรมเยือนชุมชนคนทำเทียนก็จะเตรียมนะคะแบบพิมพ์นะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มาช่วยกันทำนะคะซึ่งสามารถมาทำได้นะคะมีทั้งประเภท ใหญ่กลางเล็กนะคะแล้วก็มีประเภทแกะสลักและเทียนโบราณนะคะปีนี้นะคะเรามีการแห่เทียน2วัน2คืนนะคะซึ่งก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดอุบลเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มาใช้จ่ายนะคะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเยือนชุมชนคนทําเทียนนะคะหลังจากแห่เทียนเสร็จแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมนะคะเทียนอุบลยตนได้ตลอดเดือนนะคะอีก1เดือนนะคะที่เราจะจัด ด้วยศักยภาพและความพร้อมในการดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่มีองค์ประกอบอย่างเหมาะสมและหลากหลายส่งผลให้เกิดการเจริญเติบโตงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนับเป็นซอว์พาวเวอร์อันทรงคุณค่าที่สามารถยกระดับเศรษฐ,ฐกิจทั้งในด้านการท่องเที่ยวสังคมเศรษฐ,ฐกิจประเพณีวัฒนธรรมในอนาคตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงระดับนานาชาติต่อไป ธนชัยจึงเจริญทีมข่าว NBT TV อีสานรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี